สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมีความรู้ดีๆนะคะ มาฝากเอาไว้ เวลาเราได้รับเอกสารเหมือนเราไปคัดสำเนาที่อำเภอเนาะ
อืม
เราคิดว่าเอกคัดสำเนาเป็นภาษาอังกฤษที่อำเภอเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว จริงๆไม่ใช่
คือ เราใช้คำว่าอ่า human error หรือความผิดพลาดของมนุษย์นะครับ มันเกิดได้ทุกที่เนาะไม่ว่าจะเป็นอ่ากับทั้งองค์กรของรัฐ หรือว่าจะเป็นองค์กรเอกชนทุกทุกที่ครับ เราไม่สามารถคาดหวังได้ว่าเอ้ยที่ใดที่หนึ่งเนี่ยเขาจะแบบทำได้ถูกต้องทุกๆครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดพลาดของมนุษย์
เวลาเราได้อะไรมาพูดอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
ขออนุญาตว่ากรุณาเช็คชื่อเช็คนามสกุลของเราดีๆ
กรุณาแบบ ตรวจดูก่อนว่าข้อมูลถูกต้องไหมหรือจริงๆตอนที่เราได้มาจากอ่าตั้งตอนที่เจ้าหน้าที่ยื่นให้เรานะครับเขาก็จะถามว่าโอเคข้อมูลถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอ่าเวลาเราไปขอเอกสารหรือว่าขออะไรต่างๆเนี่ยให้เราตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการดำเนินการต่างๆที่เราอ่าต้องการจะไปดำเนินการเนาะเพราะฉะนั้นถ้าแบบมันไม่ถูกต้องเนี่ยมันอาจจะต้องแบบใช้เวลานานกว่าปกติ
เสียเวลา พูดอย่างนี้แล้วกันก็คือมันกำลังจะไอ้นี้อยู่แล้ว แล้วพอมาเช็คแล้ว เอ๊ะ
ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้ผิดผิดพลาด human error แบบไหนนิดๆหน่อยๆ
เมื่อกี้อ่า เป็นเขาเรียกว่าใบเขาเรียกอ่าตัวใบเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วทีนี้ก็ถูกตีกลับมาว่าอ่ามีข้อผิดพลาดในชื่อนะไอ้ทางเราเนี่ยเราก็คิดว่าเอ้ยอาจจะเป็นชื่อสะกดผิดหรือว่านามสกุลสะกดผิดแต่ความผิดพลาดจริงๆคือแค่อ่าตัวอักษรตัวเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนจากตัว
นี่ชื่อพ่อชื่อแม่ไหม
W กลายเป็นตัว M นะครับแค่นี้เลยจริง
คือบางอย่างแก้ให้ก็จะแก้ให้แต่เรื่องของเรื่องคือแต่จะให้ดีคือถ้ากัดกระดุมเม็ดแรก
ๆใช่แต่ ตรวจสอบให้ อ่า
ตั้งแต่ตอนแรกจะ work สุด เอาพูดอย่างนี้แล้วกัน
ใช่
คือตัวเราเวลาเราไปขอมา เราก็ควรจะดู มันคือเอกสารเรา
อืม
มันคือชื่อพ่อชื่อแม่เรา
ใช่
ดังนั้นพยายามเอาให้มันถูกต้องดีกว่านะคะ
อ่าชื่อนามสกุลเป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนตรวจสอบกันดีๆนะครับ
อืม